ครับ สวัสดีครับ พบกับช่างบอลครึ่งแขนครึ่งหลักครึ่งหนักพรนะครับ ครับผมวันนี้ช่างบอลก็จะมารีวิวเป็นงานชุด 3 ชุดนะครับ 1,300 บาทมาอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ได้อีก 3 ชุดนะครับ ก็จะส่งให้ลูกค้า วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ วันหวยออกนะครับเนาะวันรวยกันนะครับเนาะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงตอนเช้ายามหนาวนะครับ วันนี้วันที่ 16 เดือน 11 ปี 63 นะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพอนามัยแข็งแรงขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับเนาะ ทุกท่านทุกท่านนะครับเนาะ ครับผมวันนี้ครับมาติดตามรับชมงานช่างบอลนะครับเด้อ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับ สนใจโทร 0839172872 นะครับ ช่างบอลเมืองอุดรครับขึ้นหนังนกดักไก่หนังพรนะครับ นี่ครับ สนใจทักมาครับ เป็นชุด 31 หลักนะครับเด้อ ก็ พวงพิเศษ15 หลัก 30 พวง วงเดียว 31 หลัก 31 พวงนะครับเนาะ นี่ครับ วันนี้ก็มีทรง3ชุด กะแล้วก็มีคืนนกเขาด้วยครับเด้อนี่ครับกะ ภาพอาจจะบ่ชัดจักหน่อยเลยครับเด้อ ก็ อยู่ประมาณนี้เนาะต่อสายหนาด้วย PE ครับ ถูกครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นคลื่นนกเขานะครับ เป็น ห่วง เลข8ครับ กล้องก็ บ่โฟกัสครับ ครับ ท่านใดสนใจขึ้นนกเขาก็ โทรมาสอบถามได้เด้อครับเด้อบ่ยากหรอกครับเนาะ ก็มี อันนี้ก็เป็นเอ็น ที่ว่าตัดไปเนาะครับเนาะก็ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็สิมาแจ้งข่าวพี่ข่าวน้องให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ เชือกผูกขานกเขาเชือกผูกขาไก่ก็มีนะครับเด้อหรือเป็น กระเป๋าไก่ใส่สะเลยก็มีครับผม เนาะครับเนาะก็ลองทักกันเข้ามาสอบถามเบิ่งครับเนาะกระเป๋าไก่เหลืออยู่ใบเดียวครับ สีนี้ครับ กระเป๋าใส่ไก่ต่อนะครับเนาะ ก็ สนใจทักมาเด้อครับเด้อเหลืออยู่ใบเดียวนะครับเนาะก็ ลำโพงก็เหลืออยู่2ตัวนะครับเด้อ ถ้าต้องการลำโพงเหลือ2ตัว เชือกผูกขาไก่เชือกผูกขานกเขาก็ยังอยู่นะครับ ครับผม แล้วมื้อนี้คนช่างบอลก็จะมา ให้ติดตามรับชม นกเขาต่อดิน ตัว ที่ช่างบอลต่อมาได้คลิปหน้าก่อนนั้นเนาะครับเนาะ มื้อนี้ช่างบอล วันที่15เดือน11ปี63ช่างบอลก็ได้ จับมาผูกขา เฮ็ด ใส่กรงชานไว้แล้วนะครับ ก็ ติดตามรับชมกันไปยาวๆเด้อติดตามรับชมกันไป ตลอดเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมก็สิถ่ายลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ครับไปติดตามรับชมกันเลยครับว่าเพิ่นอยู่จั่งใดเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็ นกต่อดิน ตัวนี้เป็นนกไม้นะครับนกไม้ ที่ช่างบอลลงคลิปไปก่อนหน้าเนาะครับเนาะที่ว่าต่อลำโพงได้ครับ ก็ นี่ครับ เพิ่นก็เพิ่งได้ผูกไปเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะช่างบอลก็ นี่ครับก็เฮ็ดกรงชานง่ายๆครับก็เป็นกรงพัดลมครับ ก็ ลองเบิ่งครับ แต่ว่ารู้สึกว่านกตัวนี้นิ่ง นิ่งดีครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็ ตัวนี้เป็น ผมตั้งชื่อให้ เจ้าบุญรอดนะครับเจ้าบุญรอดเพราะว่าเพิ่นถูกแมว คุบเนาะครับเนาะผมเอาใส่กรงไว้ บัดนี้แมวไปคุบเอาอยู่ในกรง ก็ ข้างล่างนี่เป็นเบ้าๆ ขนมันหลุดเบิดเลยครับ ก็ชื่อเจ้าบุญรอดก็ลองติดตามเบิ่งครับผมก็จะฝึกให้มันเป็นนกต่อดินให้ได้นะครับเพราะมันเป็นนกใหม่ครับ เพิ่งได้มา 4-5 มื้อนี่ครับ ก็นอนอยู่ในกรงได้ 4-5 มื้อแล้ว <coughs> อันนี้ก็ช่างบอลก็เลยเอามาจับผูกขาไว้เนาะครับเนาะ ครับ ก็ถือว่าโอเคครับนกตัวนี้งามแล้วก็นกขาว ก็ ถือว่าเชื่องดีครับเชื่องดี เดี๋ยวช่างบอลก็จะลงอัปเดตให้เบิ่ง ในช่อง YouTube เรื่อยๆนะครับเด้อ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเค ก็มีสองตัวนะครับ แต่ว่า ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ใส่กรงในนี่แหละครับ แต่ว่า ครับ แมวมันมาตะครุบอยู่เนี่ย แต่นี่ยังอีกตัวหนึ่งครับ ก็เสียงกลางนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เสียงกลางครับ ก็เดี๋ยวลองจับผูกขาไว้อีกเนาะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันมีกรงครับ อันนั้นเป็น ตัวนั้นเสียงนกต่อผมนะครับเนี่ย แต่ว่าอยู่ทางหลัง อยู่ทางหลังครับ อยู่ทางหลัง แต่ว่านกตัวนี้นี่ขันแล้วเด้อครับเด้อ ขันเสียง ขันสองสามเทื่อแล้วครับ แค่เอามาแค่บ่กี่มื้อ บ่พออาทิตย์ครับ ขันแล้วครับนกตัวนี้ เดี๋ยวตอนมันขันผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อครับเด้อ ครับผม เสียงนกต่อผมเนาะครับเนาะ นกต่อดิน นี่ครับ โอเคครับ นั่นครับ ตัวนั้นก็ได้มาสี่ห้ามื้อคือกันครับ ขันแล้วครับ ได้ยินบ่ครับ เสียงน้อยๆ ครับ นะครับ โอเคครับ <laughs> ครับ บ่กล้าถ่ายมันหลายครับ มันหัวหัดขันแล้วครับเนาะ ครับผม ท่านใดสนใจคืนก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่างบอลนะครับ คลิปนี้ก็มาฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ช่างบอลก็ขอกราบสวัสดีครับ